สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน พร้อมทั้งได้มอบหนังสืออัตชีวประวัติ พร้อมทั้งธรรมะอันปัจฉิมลิขิตของพระเดชพระคุณท่านพระครูเกษมวรกิจหลวงพ่อวิชัยเป็นของขวัญของที่ระลึก โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ การบุญการกุศลในครั้งนี้ เชิญทำบุญร่วมกันตามเจตนาศรัทธา ปัจจัยทุกอย่างได้มอบให้แก่ทางวัดเพื่อค้ำ
ปลาบ้านนี้ บ้านนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วทำไมวันนี้มีรถมาล่ะคุณ สนามชัย สนามชัย สนามชัยเขา
ยิ่งเย็นเหรอพวกกันเนี่ย
ครับขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านที่เก็บกระเป๋าสีดำข้างในจะมีหนึ่ง iPad
นิมนต์อยู่นานๆนะ อยู่ไปปฏิบัติไป ท่องปาฏิโมกข์ไปด้วย ดูจิตดูใจเราไปด้วย พอท่านพูดจบ เกิดความปีติน้ำตาไหลคิดว่า เราเดินธุดงค์ไปมาไม่รู้กี่จังหวัด กี่อำเภอ กี่ตำบล กี่หมู่บ้านแล้ว ยังไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหน จะพูดอย่างนี้กับเราเลย นี่นับว่าเป็นวาสนาของเราโดยแท้ ที่ได้มาพบครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาจิตอย่างนี้ และด้วยกำลังแห่งธรรมเราใช้เวลาเพียง 24 วัน สามารถท่องพระปาฏิโมกข์ได้
ครับจากนั้นครับที่ เดินทางมา
จากเชียงใหม่
ส่งผู้ที่ส่ง
ธุดงค์ไปยังจังหวัดลำพูน
ณวัดถ้ำผาจง
ศึกษาธรรมกับพระสุขุมารยานเถร
เป็นที่
หรือครูบาพรหมจารย์สันดอน
แห่งนี้นะครับ
วัดพระพุทธบาทตากผ้า จังหวัดลำพูน
มาถึงแล้ว
องค์ท่าน
ผู้โดยสารลง
ได้ให้โอวาทเป็นคติธรรม
นมัสการแล้ว
แบบจำไม่ลืมว่า
เดินทางมาปุ๊บ
เราบวชเป็นพระ
จะผ่านวัดไปก่อน
ต้องให้เป็นพระจริง
หลังโรงทาน
อย่าให้เป็นพระปลอม
แก้วรีสอร์ทและในส่วนของแก้วรีสอร์ทเราก็จัดที่โรงรถให้
หลอกตัวเองและคนอื่นมันเป็นบาป พระจริงนั้นคือพูดจริง และก็ทำจริง
เพื่อความ
เห็นความจริง
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้
จราจร
แล้วศึกษาจริงๆปฏิบัติให้จริง
นะครับ
วันหนึ่ง
ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
เราก็จะได้ของจริงแน่นอน
ทางเราก็
เป็นพระอย่าเห็นแก่การเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สิ่งเหล่านี้มันเป็นพิษเป็นภัยเป็นทุกข์ ต้องหมั่นทำจิตของพระให้บริบูรณ์ เราจึงจะเป็นพระแท้ได้ พระแท้ๆนั้น ท่านไม่มีความเดือดร้อนกับสิ่งใดทั้งสิ้น ท่านมีแต่ความเยือกเย็นทั้งกายทั้งใจ จากนั้น จึงเดินทางไปยังจังหวัดลำปาง และต่อไปยังจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นป่าเขาที่เงียบสงบและอุดมสมบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2516 พรรษาที่ 8 จำพรรษาที่ เสนาสนะป่าถ้ำผาจง ซึ่งเป็น อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย พรรษานี้จิตอาถรรพ์จิตกว้าง หมุนไปกับสติปัญญาไม่มี กายที่กระดับกำลังทั้งหลายคล่องตัวทะลุปรุโปร่งดี ปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2567 พรรษาที่ 10 ถึง 58 จำพรรษา ที่วัดถ้ำผาจง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย องค์ท่าน ได้เมตตาเล่าว่าการพิจารณาธรรมทั้งหลาย ภายในถ้ำผาจง เป็นไปอย่างอัตโนมัติ เร่งความเพียรเพื่อจมกิเลส มิให้งงหัวขึ้นมาได้อีก เร่งความเพียรเข้าไป ไล่กิเลสออกจากดวงจิต อำนาจวิปัสสนาฟอกหัวใจให้สะอาดลงเรื่อยมา ด้วยความผาสุกเย็นใจ ท่านได้สร้างเสนาสนะและวัดสาขามากหลาย และเที่ยวเผยแผ่ธรรมะ แสดงพระธรรมเทศนาตามที่ต่างๆทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2517 องค์ท่าน มีอาการอ่อนเพลียและเริ่มมีความผิดปกติเล็กน้อย เกี่ยวกับการทรงตัวและการอ่านหนังสือเขียนหนังสือ ได้นิมนต์ให้ท่านเข้ารับการเวลา 13 นาฬิกาคณะแพทย์เริ่มทำการผ่าตัดเพื่อนำก้อนเลือดดังกล่าวออก การผ่าตัดสำเร็จด้วยดี หลังการผ่าตัดองค์ท่านมีการตอบสนองดีมาก ธาตุขันธ์แข็งแรง ไม่มีอะไรต้องกังวล จากนั้นองค์ท่านเดินทางกลับวัดพุทธวิชยาราม ตำบลคลองบ่อ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เมื่อองค์ท่านทราบแน่แล้วว่าความตายจะมาถึงในวันเวลาอันใกล้นี้ องค์ท่านจึงภาคเพียรบันทึกธรรมะลงไว้ในวาระท้ายแห่งชีวิต ฝากไว้เป็นคติแก่โลกดังนี้ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2517 องค์ท่านได้ลิขิตธรรมในหัวข้อว่า
ความตายวันละ9 ครั้ง 10 ครั้งบ้างจิตใจของพวกเราจึงจะไม่ประมาทไม่คึกคะนองไม่กำเริบถ้าเราไม่พิจารณาถึงความตายใจมันก็จะเป็นบ้าแก่มาขนาดไหนก็อยากให้เขาพาไปจีบสาวๆอยู่อย่างนั้นแต่ความเป็นบ้าลืมเนื้อลืมตัวให้เราพิจารณาถึงความล้มความตายบ้างเราอยู่มันจะอยู่ได้กี่วันจะอยู่ในโลกนี้ได้กี่วันคนเราเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่แน่ความเป็นความตายไม่รู้ใครจะตายก่อนตายหลังหรือว่าเด็กตายก่อนผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ตายก่อนเด็กก็มีมันไม่แน่ไม่นอนความเป็นความตายอันนี้ให้เรามีความตายแล้วมันสร้างไม่ทันและตายไปก็ไม่ได้เราไปสร้างนะตายไปคือการไปเสวยบุญกุศลตายไปเสวยบาปที่เราได้สร้างไว้ทั้งนั้นอย่างเนี่ยเรียกว่าบุคคลในเมื่อใกล้จวนตัวถือเลี้ยวเทวดาเป็นที่พึ่งบ้างถือภูตผีปีศาจเป็นที่พึ่งบ้างแต่ เนตังโคสรังเขมังเนตังสรณมุตตมังนั้นไม่ใช่พึ่งอันประเสริฐนั้นไม่ใช่พึ่งอันเกษมนี่แหละให้เรายึดพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งอันประเสริฐที่พึ่งอันเกษมในจิตใจของพวกเรา ให้เห็นที่จิตใจของพวกเราถ้าใจพุทโธกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วแต่นี้เราก็มีความมั่นใจ พึ่งได้เราพึ่งพระองค์ได้หรือไม่ได้ก็มันเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับใจเราแล้วเราก็พึ่งได้แต่เราก็พึ่งได้เราพึ่งพระองค์ได้เป็นเพราะเป็นอยู่ในใจของพวกเราแล้วอะไร นะเราจะไปที่ไหนก็ตามธรรมโมเวรักติธรรมย่อมรักษา พระธรรมในใจของเรารักษาหัวใจของพวกเราไม่ให้ตกไปในโลกที่ชั่วโลกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ได้ไปตายแล้วไปสวรรค์โดยเร็วพลันนี่แหละเหมือนนอนหลับแล้วตื่นขึ้นนี่แหละวันนี้ พวกเราได้มาร่วมในงาน บูชาคุณของหลวง มาแสดงออกถึงการบูชาคุณของหลวงที่มนุษย์มนาควรได้ควรถึงก็ขอให้ความนึกปรารถนานั้นจงเป็นสิทธาวัตถุสิทธาวัตถุพลัง
มันมีรุ่น 06เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเยอะ
นั้น จงเป็นพลัง
ว่าไม่ใช่รุ่น 06มีเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหลายคนนะแบบ
ให้เกิดความสำเร็จแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเทอ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เอ้า
<laughs>
แล้วทำไมมา
วันนี้เป็นวัน
เดี๋ยวก่อนหลวงพี่เดี๋ยวก่อนเพราะหลวงพี่ยืนบนนั้นมันก็ยังไม่ได้หลวงพี่
พระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อวิชัยเขมิโย
มันยังยืนไม่ได้ครับมันยังยืนไม่ได้ อ่า
คนมากันมากมาย
แกะนี่พี่ นู่นน่ะแกะแล้ว ใครมีมีดมีไกล มีมีดมีไกลมาเลยครับมีดไกล แต่ยาวๆหน่อยยาวๆหน่อย
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย
ยาว นี่ นี่2 เมตรครับ2 เมตร2 เมตรวางกันครับ
ต้องฝากกัดเจเนอร์ เจ้า
คนมามาก จริงๆครับวันนี้ ตอนนี้ก็เชิญ พระศพ มาตั้ง ที่ศาลาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมโรงทานนะครับโรงทานมีหลายที่ อาหารอร่อยอร่อย มากมาย
น้องพันจ่าอยู่ที่ไหนจ้า
<laughs> ร้านนี้แตงโมปั่น อร่อยหวานชื่นใจครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้มาจากกรุงเทพเหรอคะ อันนี้มาจากปทุมหรือเปล่า
นี่คือสาวๆมาจากปทุมนะครับ อันนี้ร้านขนมครกตอนนี้หมดแล้วต้องรอเดี๋ยว
แป๊บเดียวนะครับ
ต้องรอเดี๋ยวครับ
ถ้าต่อคิวไม่ไหว มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
ร้านนี้ขนมจีน น่าจะหมดแล้ว ตรงนี้ของวัด สังฆทานกรุงเทพ
นู่นตรงนู้นเลย
อันนี้มีไข่ลวก
ตรงนี้มีไข่ลวกค่ะ
อร่อยอร่อยนะ
ไข่ลวกจันทบุรี
ขายดีไหม
ค่ะใช่ขายดีมาก ขายไข่ลวกดีมาก บำรุงกำลังค่ะ
ครับ อันนี้ก็ ข้าวหมูทอดครับ ข้าวหมูทอด
ไก่หมูกระเทียมไก่กระเทียมค่ะ
ครับ
ของวัดธรรม สำนักสงฆ์ธรรมชัยสิริมงคลจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเป็นสาขาวัดสังฆทาน
ครับ ร้านนี้ขายอะไรครับ
ผัดหมี่ค่ะผัดหมี่กับข้าวผัดค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากประจวบค่ะ วัดหนองบัวค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือผู้มาร่วมงานครับตอนนี้สงสัยจะอิ่มแล้ว กำลังเช็ดปากอยู่ นี่ก็ร้านลอตเตอรี่นะครับ7ออก78มันออกไปแล้วอ่ะ จะซื้ออะไรดีอ่ะฮะ
7ไหม
87นะ
ค่ะหรือ2ใบสุดท้ายค่ะ
แล้วมันไม่ใช่อายุท่านนี่
ไม่ใช่ท่านก็ตกกลับ
ฉายดูกัน
โตกลับ
อ๋อนี่นะ
อีก2 ล้าน
2 ล้านเดียว ขายดีไหม
ขายดี
มาจากไหนครับ
คนแม่สายค่ะ
มาจากไหน
เป็นคนแม่สายนะ
อ๋อคนแม่สาย นี่ก็ร้านลอตเตอรี่นะครับ ขายดีมาก <laughs> มาจากไหนครับ
อยู่เนี่ยจ้ะแม่สาย
อยู่นี่นะแม่สายนะ
ไม่จะกินทอดเหรอ
อันนี้ก็น้ำแตงโมครับ อร่อย <laughs> อร่อยมาก
นี่มันลงมาประเดี๋ยวเนี่ยยะ
มันจะอยู่บน
ไม่มีต้นไม่มีปลาย ไม่มีวันไม่มีวัน
โอ้ เป็นลูกศิษย์ที่นี่ด้วย พัฒนาสาธุ
อยู่ด้านหน้าตามลำดับ พัฒนา ในลำดับตอนนี้ไปเจ้าหน้าที่ของพระราชบูชาโยมและจะเป็นการถวาย จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระยศไปตามท่าน ตลอดถึงชาติไทย ที่เป็นแต่พระราชทานนั้นก็จะเข้าร่วมพิธีด้วยณตอนนี้บริเวณถนนทางขึ้นไปศาลาพระพุทธรูปแจ้งให้กับรัฐบาล ที่ได้ทราบ
ปลอดภัยทุกคนทุกครอบครัวด้วยเถิด ขอให้เดินทางโชคดีทุกท่านทุกคน
สำหรับการ โอ้เฮ้ย เสียงใหม่ไหมเนี่ย สำหรับการประกอบพิธี การจุดประชุมเพลิงถวายหลวงปู่เราก็ถือว่าเสร็จสิ้น ขออนุโมทนาขอบคุณผู้ที่ช่วยงานบริษัทของ RS Record จำกัด ของคุณโยมเรวัตที่นำเครื่องเสียงมาช่วยในการนี้ ทีนี้แจกเป็นถวายความเคารพว่าพระรูปใดนะครับ ถ้าไม่ร้อนก็ไม่ต้องลงจากจิตกาธาน ถ้าร้อนแล้วก็โยมนิมนต์ลงครับ ไม่ต้องขึ้นก็ได้ ส่วนครูบาอาจารย์รูปไหนครับผม เมตตายังไม่ได้รับเครื่องไทยธรรมนิมนต์ครับ ขึ้นไปรับที่ชั้นสอง นิมนต์ไปรับได้ ถ้ามีพระเดินเรี่ยไรเดินขอปัจจัยจากคณะศรัทธาญาติธรรมทั้งหลายห้าม พรในนามของคณะสงฆ์ศรัทธาพี่น้องเราที่เดินทางมาร่วม ขออำนวยพรอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย
อ้าว สับปะรด
คุณพระพุทธ
แจก
คุณพระธรรม
สับปะรดแจกทุกคนเลย หยิบได้เลยคนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งหน่วย โยมสับปะรด
นะ สวนกันแล้วไป
เอาเลย ต่อก็มาหาต่อครับ
อวยพรโยมแป๊บหนึ่งครับผม มนัสก็ให้เขาแจกไป ถอดใส่